ไปที่โปรเจกต์ใหม่ เลือกรูปภาพลูกบอลนี้มาได้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดคลิปวิดีโอของแม่หญิงคลิปนี้ได้เลยนะคะ กดเพิ่มค่ะ และหาคำสั่งภาพซ้อมเพิ่มรูปของเราเข้ามาอีกหนึ่งรูปเลยค่ะ หาคำสั่งคัตเอาท์ค่ะ แล้วก็คำสั่งลบพื้นหลังค่ะ จากนั้นย่อรูปของเราให้เล็กลงแล้วก็ใส่ตรงกลางรูปฟุตบอลเลยค่ะ มองไปที่บาร์ด้านล่าง หาคำสั่งที่มีชื่อว่า Mask ค่ะ เลือกแบบวงกลม แล้วขยายให้เท่ากับวงกลมนะคะ ลูดตรงปลายนะคะ นิดหนึ่งนะคะ ให้มันฟุ้งๆ มือเบาๆนะคะ เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ ต่อไปหาคำสั่งที่มีชื่อว่าผสม แล้วเลือกคำสั่งที่มีชื่อว่ามืดขึ้นค่ะ แล้วก็ติ๊กถูก จากนั้นนะคะ ลากคลิปวิดีโอให้มีความยาวเท่ากันนะคะ เมื่อได้มาแล้วก็คลิกถูกค่ะ หลังจากนั้นคลิกไปที่ลูกบอลค่ะ ให้เลื่อนขึ้นไปแบบนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนรูปขึ้นไปแบบนี้เช่นเดียวกันค่ะ หลังจากนั้นย้อนกลับค่ะ แล้วก็หาคำสั่งที่ว่ามีชื่อว่าสติกเกอร์นะคะ เลือกที่เป็นกลมๆจุดแดงๆนี่นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ เลือกหาสติกเกอร์อันนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ แล้วก็เลือกตามนี้เลยนะคะ แล้วก็นำเขามาวางบริเวณตรงนี้นะคะ ขยายเขามีขนาดใหญ่นิดนึง ประมาณนี้นะคะ ลากเข้ามาตรงนี้ค่ะ ไปที่คำสั่งสติกเกอร์เหมือนเดิม หาคำว่า loading ค่ะ จัดวางบริเวณนี้เลยนะคะ จากนั้นเราจะหาสติกเกอร์ของเขาที่เป็นปกนิตยสารนะคะ แล้วก็เลือกสติกเกอร์ตัวแรกค่ะ แล้วก็ทำการขยายนะคะ ให้มันเป็นหน้าปกหนังสือค่ะ หลังจากนั้นเราก็ลากความยาวของคลิปนะคะ ให้เท่ากันทุกๆช่องเลยนะคะ เมื่อเท่ากันหมดแล้วนะคะ เราก็ไปหาคำสั่งที่ว่าเพิ่มข้อความค่ะ แล้วก็พิมพ์ข้อความว่าส่งใจเชียร์ไทยนะคะคำสั่งที่ว่าเอฟเฟกต์ค่ะ มาที่ฟอนต์เลือกภาษาไทย มองหาคำว่าเปลือก เลือกสว่างไสวนะคะ สีฟ้าตัวนี้นะคะ จากนั้นไปที่คำสั่ง Animation เลือกหัวข้อวนค่ะ เลือกคำว่าหมุนค่ะ ความเร็วอยู่ที่ สองจุดห้า นะคะ ตรงส่งใจเชียร์ไทยเนี่ยค่ะ คลิก เพิ่มจุดๆๆ แล้วตัวหนังสือก็จะเล็กลงนะ หลังจากนั้นแล้วก็ขยายให้เขาเท่ากับวงกลมเลยค่ะ จากนั้นก็คลิกให้มันมีความยาวเท่ากับคลิปวิดีโอด้านบนเลยค่ะ เพื่อนๆก็สามารถใส่เอฟเฟกต์เพิ่มเติมได้เลยค่ะ และนี่คือตัวอย่างแม่แบบของแม่หญิงเพื่อนๆสามารถกดเล่นเพื่อเป็นไอเดียได้เลยค่ะ แม่หญิงกำลังมีคอร์สสอนฟรีสอนสร้างแม่แบบ ให้มีรายได้ใครอยากเรียนพิมพ์อยากเรียนเลยค่ะ หรือทักมาที่แม่หญิงได้เลยค่ะ